กับสำบายดีกับสำบายดี เอฟ ซี ทุกคนที่เข้ามาเบิ่งมาส้มสองป้าเม้า สำบายดีเนาะพี่น้องทั้งอยู่ฝั่งไทย แล้วก็พี่น้องผู้อยู่ต่างประเทศหรือว่าอยู่ทั่วประเทศลาวเราเอง คลิปนี้ป้าเม้าจะนำเสนอป้าเม้าจะมาสั่ง อิฐบล็อกเนาะไปให้ช่างดำดี อิฐบล็อกนี่สิสั่งห้าสิบก้อนพี่น้องสิเอาไป เฮ็ดบันได สิเอาไปเฮ็ดบันไดเนาะ แล้วก็ปูนพร้อม สั่งไว้น้ำมันลูกชายเพิ่น เจ้าของเพิ่นบ่อยู่ อยู่บ้านน้อยน้ำมงพี่น้องอยู่บ้านน้ำมงน้อยเฮานี่แหละเมืองไชภูทองแขวงสะหวันนะเขต เพิ่นขายอิฐบล็อกเนาะบริการอยู่แถวอ้อมแอมบ้านเฮานี่แหละเนาะถ้าผู้ใดสนใจอยากจะได้ ก็สั่งได้เนาะ มีขาย ดุขนาดขยันขนาด เฮ็ดเองอีก อิฐบล็อกกันเนาะบ่ได้จ้างไผดอกเพิ่น ครัวเรือนเพิ่นเพิ่นเฮ็ดเองปั้นเอง อยู่กงกันขวามกับเพื่อนชาวเขานี่แหละเนาะหาดอิฐบล็อก นี่เป็นเฮือนชาวเขา ป้าเม้าสิไปเยี่ยมยามเบิ่ง ครอบครัวเฒ่าแพงเนาะเป็นจังใดเฮ็ดไปฮอดไสแล้วเนาะบ่ได้ออกมา ก็เลยถือโอกาสสิออก ออกมาสั่งอิฐบล็อกแล้วก็สิไปเลยเนาะ ก็จุดประสงค์ก็อยากไปเบิ่งเฮือนเฒ่าแพงนั่นแหละว่าเพิ่นพัฒนาไปฮอดไสเลย ป้าเม้าก็เลย มาเนาะมื้อนี้สั่งอิฐบล็อกเลย กับสบายดีอีกเทื่อหนึ่งพี่น้องมาฮอดเฮือนบ่าวแพงละ มาผัดมาเห็นเพิ่นเฮ็ดงานกระจุกกระจุยอยู่
สบายดี เอฟ ซี ป้าเม้า
เอ้ยโอ้ย เอฟ ซี นำกันนั่นแหละ จะแม่นซาด
ป้าเมา กำลังก่ออิฐ
เป็นสร้างสร้างเก่าสร้างแก่ อ้าย ฟังคักๆสร้างเก่าสร้างแก่
อืม
สิบ่ไว้สิบ่ไว้คำสุดท้ายแล้ว
เออ สิบ่ไหวตัวนี้แล้วมันสิได้แก่ไป
ป้าเม้าป้าเม้าเคยหยอกกันกับอ้ายกับกับพ่อบ่าวแพงเนี่ยเนาะ ป้าเม้าเอิ้นเพิ่นอ้าย สร้างเก่ากับพ่อไว้อยู่สร้างแก่นี่ที่สิบ่ไหว
บ่มีแนวแก่แล้วบัด
<laughs> ท้าวแสง
สวัสดีพี่น้อง
ป้าเม้ามาเพราะว่า มาเห็นฝึกงานกันอึกกระทึกอยู่
วันเดอร์ทำได้เด้อป้าเม้า
จ้าอุ้ยหนีก่อนหนีก่อนหนีก่อน มันสิเข้าปอดคอย งานแรกบ่เฮ้ย งานแรกบ่โตมาเฮ็ด ว้า <laughs> โอ้ยยัดปวดหัวเติบอยู่ <laughs> งานแรก
สถานการณ์
เฮ้
คุณสถานการณ์
สัมพ่อป้าเมาแนมเบิ่งอิดคดลงงงอยู่ ก็สิถามว่างานแรกบ่น่ะ
สถานการณ์
ฝึกเอาแล้วเนาะ
เอ้ย เป็นบ้างเป็นบ้าง
อืม
ปล่อยกันไป รถจับเมา ให้เท่านั้น
<laughs> นี่แต่ลูกแต่หลานได้พี่น้องมาเฮ็ดนำ ร้านเจ๊อ้วน ร้านใหญ่อ้วนแล้วนี่เอามาฝึกงานอึกกระทึกอยู่เนี่ย เด็กฝึกงานกับใครอยู่ อันนี้ผู้เฒ่าฝึกงาน <laughs> ขั้นตอนเด็กมาฝึกใครอยู่เนาะอ้าย อันนี้ผัด
เสียคือกันแหละเฮ้ย
ฮะ
บอกกูมันเสียน่ะคือกันแหละ
เอากะไล่เพิ่นเป็นอันน่ะ
ไอ้มันสิเป็นมาเป็นน้ำเฮานี่แล้ว
อันน่ะได้ก็ได้เล่าหักเป็นแต่หึงเลย
เออมันหักคือมันแต่หึง
ฝึกมาแต่หึงแหละพุ่นน่ะ
หลายปีแหละสองสามปี
เบาถึงเบาค่ำเนาะพี่น้องขั้นแม่นเพิ่นยั่งเพิ่นบ่ได้เป็นหยังก็ได้มาเฮ็ดและอันนี้ผัดเสียชีวิต
คนนั้น แนวนั้นไป
เล่นยังว่าเพราะว่าไปง่ายไปได้แต่
ง่าย
สิแล้วคนเฮาเนาะอ้ายมันบ่ค่อยฮู้โลกทางในเนาะ
บ่จัก
เห็นหยังยงๆคิดว่าบ่เป็นหยัง ที่แท้จักมีหยังแหน่ข้างใน
จริงๆแล้วมันหลดต่ำทำนั้นบักโกต่ำมันก็ ทำนั่นมัน
โอ้ยน้อยเดียวหนึ่งมันสิพอเป็นหยังเด้
ว่าบ่ควรตาย
หลุดล่มหลุดหยังธรรมดาแหละพี่น้องเอ้ย
แล้ว แล้วเพราะว่าเป็นถึงตายเลย
แม่นเป็นข้างในเป็นคันสิแม่นแท้นั่นว่าคนบ่ได้ไปตรวจสุขภาพเนาะ
แม่น
บ่ได้ตรวจสุขภาพแลเรามันสิมีโรคประจำตัวอยู่เราจังจะจอยนะ
ก็สิมี
แม่นก็คือข่อยนี่แหละตั้งเถื่อกะ โอ้ยจังแม่นอีหยังอ้ายนอนอยู่ท้องกับปะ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 ท้องผด <laughs> ท้องผดอยู่หลวงหลวง จะเป็นเยอะ
ว้ายมันเสือกันเฮานอนเฮานอนหึงๆก็จะเป็นได้ท้อง
มันโผด
มันก็เป็นได้ท้อง
เอาแบบเฮากินอาหารน้อยบางเถื่อเนาะ มันกาโผดแดดลำไส้เฮาบ่ดี อ้าวบัดนี้มาเบิ่งมาส้มทั้งผู้เฮ็ดงาน ใครแต่เพิ่นมีอัน อันกระถางผสมปูน เอิ้นหยังสะ อ่าง <laughs> ซ้ำกระถางดอกไม้ มีอ่างผสมปูน โอ้ย เว้าบ่ถึกเนาะ เว้าบ่ถึกคันแม่นกิ๊กข่อยยังอยู่แห่งแซวม่วนอันนี้ กิ๊กคันบ่อยู่ หมายกิ๊กจะตายหวังใดนี่เด้ <laughs> โอ้ย กะกิ๊กค้ำนั่นแหละพอได้แซวเลย เออบ่เว้านี่มีแต่อายแหละ
ว่าได้ว่าแล้วมันถึงว่า ว่าว่าย่อมแล้ว ก็ได้ถึง
<laughs> มีผู้ยอมอีกเนาะ
แล้วเนี่ยมันถึงแล้วอ่ะ
<laughs>
แค่ไหนอย่างนี้หนุ่มแล้ว
ไปไปเมื่อหน้าใต้บ่อ้ายอันเพิ่นเพิ่นเพิ่นอดบุหรี่ ข่อยบ่ได้ฮู้ได้ว่าเพิ่นอดบุหรี่ มาแล้วเพราะว่า อดเบิดมื้อว่าซั่น อืม อดเบิดมื้อข่อยไปเกี่ยวข้าวเด้
ถูกบ่ได้
<laughs> อดบุหรี่เบิดมื้อ จะแม่นเบาคำ ก็ไปขอให้เพิ่น ไปสู่สุคติเนาะพี่น้องเกิดบนเกิดบนดีถึงสุขอายุไผอายุลาวถือมาสำนัน เฮากะ บ่ฮู้มือคือกันเฮากะจักมือใดคือกัน คนเฮาเกิดมากะ มีเกิดมีตายคือว่าแหละ วันเกิดเพิ่นบ่อืม อายุเพิ่นก็สามสิบเจ็ดปี ล้มล้มเมื่อนี่หนาวหัวผู้เบิด เบิ่งสิพาส้มบรรยากาศหอมๆก่อน
บรรยากาศน้ำหนาว
แม่นโอ้อันนี้เจ้าสีอนาว่า เจ้าสีเห็ดอีหยังเกาะ จับบัวบ่
เออจับแอล
จับแอวเออสีเห็ด
ตั้งบัวตั้งหยังดอก
โอ้สีเห็ดแอวมัน เพิ่นสีเห็ดแอว เอาสิพาเบิ่งพาชม บรรยากาศหอมๆ มาเยี่ยมมายามเบิ่ง ครอบครัวเท่าแพงก็ขอขอบคุณทั้งเอื้อละไม้เนาะ ที่ซอยเรือบ่อแพง ซอยเรือทุกคนเนาะซอยเรือปลาลี่ซอยเรือปลาเบ้า เวลาไม้เพิ่นก็ซอยเรือเข้ามาทางด้าน โค้งหลังคาเนาะแต่ว่าบ่ทันเฮ็ด เฮ็ดก่อแอลสะก่อน ก็ขอขอบพระคุณเด้อเอื้อย ที่ซอยเรือบ่สุขุสุคน แล้วก็ผู้ใหญ่บ่สุขุสุคนเนาะที่ช่วยเรือ ขอให้มีอายุมั่นขวัญยืน มีแต่ความสุขกายสุขใจเด้อ คลิปนี้ป้าเม้าก็สิขอจบสำนี้ก่อน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ช่องป้าเม้าในเด้อ เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าเม้าเนาะ กดไลค์กดแชร์ ป้าเม้าก็สิได้มี รายได้เนาะสะสมอยู่ในนี่แหละพี่น้องเอ้ยจักยามได้ดอกสิได้ก็ยังบ่ฮู้เนาะเพิ่นว่าสี่หาเดือนพุ่นแหละเนาะถ้ายอดวิวเฮาดีถ้ายอดวิวบ่ดีก็บ่ได้เพิ่นว่าวาย มาสร้างว่าแท้บัดนี้ คลิปนี้ก็สิขอจบสำนี้ก่อนขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดี